สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการแปลคอมเมนต์ในการโชว์เพลงเดบิวต์ของวง BONBON Girls ซึ่งก็คือวงของเนเน่จากรายการช่วง 2020 ใน YouTube เนี่ยมันมีอยู่หลายคลิปมากเลย แต่ว่าคลิปแรกที่ผมเห็นแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์กันค่อนข้างเยอะเนี่ย มันเป็นการถ่ายจากแฟนคลับในมุมด้านเฉียงๆ ก็จะมีคนบ่นนะว่าจากมุมมองเนี้ยการเต้นเนี่ยมันดูยุ่งๆอยู่บ้าง เอาล่ะไปเริ่มกันเลยละกัน คอมเมนต์แรกเนี่ยเขาบอกว่าการประสานงานของกลุ่มเนี่ยยังต้องปรับปรุง แต่การร้องเนี่ยทำได้ดีสำหรับกลุ่มที่เพิ่งเดบิวต์มาเดือนเดียวถือว่าดีแล้ว แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ว่าใช่ขอเป็นกำลังใจให้พวกเขาปรับปรุง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเนเน่ฉันรักเสียง high note ของเธอ อีกคอมเมนต์บอกว่าฉันไม่ชอบเสื้อผ้าที่พวกเธอใส่ เสียงร้องดีนะ แต่การเต้นต้องพัฒนา คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเนเน่เธอเต็มที่ 1000% เลย และเราเห็นสิ่งนั้นเราจะสนับสนุนเธอต่อไป อีกคอมเมนต์บอกว่าอาจิงร้องได้ดีมาก และหลิวเซียนหนิงเต้นได้ยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อไปบอกว่ากรุ๊ปนี้จำเป็นต้องแก้หลายอย่าง ฉันรู้สึกเหมือนพวกเขาเนี่ยไม่ใช่ทีม แต่เป็นการโชว์เดี่ยว มีบางคนเนี่ยโดดเด่นกว่าคนอื่น ฉันไม่เห็นถึงความเป็นหนึ่งเดียว การเต้นเนี่ยดูยุ่งเหยิง ฉันรักเพลงนี้ ฉันรักกลุ่มนี้ ฉันแค่อยากให้พวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ว่า ฉันว่าที่การเต้นมันดูยุ่ง น่าจะเพราะว่าเป็นมุมกล้องมากกว่า มันดูดีขึ้นเมื่อดูใน HD version คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า พวกเธอควรหานักออกแบบชุดสำหรับโชว์นี้ มันดูแย่จริงๆ อีกคอมเมนต์บอกว่า เร็วเกินไป พวกเธอควรได้ซ้อมสัก 2-3 เดือน เพื่อให้การประสานงานกันได้อย่างสมบูรณ์ และใครเป็นคนออกแบบชุดเนี่ย น้องเกาเนี่ยเหมือนเธอกำลังใส่ผ้าอ้อมขนาดใหญ่ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า รัก high note ของเนเน่และการเต้นของหลิวเซียนหนิง อีกคอมเมนต์บอกว่าการเต้นไม่พร้อมเพรียง ฉันไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะมุมกล้องหรือเปล่า แต่ภาพรวมเนี่ยมันควรทำได้ดีกว่านี้ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเนเน่กับคนชุดขาวคือ2คนที่ดีที่สุดในโชว์นี้ เป็น2คนที่เปล่งประกาย แล้วก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ว่าคนชุดขาวคือหลิวเซียนหนิง อีกคอมเมนต์บอกว่าพวกเธอต้องซ้อมมากกว่านี้ ใช้เวลาของคุณให้เต็มที่สาวๆ พวกเราสามารถรอได้ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าถ้าเต้นมีการให้ยกมือขึ้นเยอะมาก ซึ่งมันจะทำให้ดูยุ่งถ้าไม่ได้ยกมือขึ้นพร้อมกัน อีกคอมเมนต์บอกว่าฉันชอบเพลงนะ แต่พวกเธอเนี่ยจำเป็นต้องได้ชุดที่ดีกว่านี้ โดยเฉพาะน้องเกา คอมเมนต์นี้โอ้ยาวเลยเขาบอกว่าหลายๆคนในคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าการเต้นดูยุ่งเหยิงและฉันเห็นด้วย ในมุมนี้มันดูยุ่งจริงๆและเสื้อผ้าเนี่ยก็ไม่ได้มีสีอื่นนอกจากขาวดำทำให้ยิ่งดูอึดอัด แต่เพลงนี้เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายมันดีมากๆน้องเกาเนี่ยเก่งอยู่แล้วอาจริงเนี่ยเธอเหมือนกินซีดีเข้าไปหรือเซียนหนิงตัวเต้นหลักของจริงใช่ high note ของเนเน่ด้วยและอี้จินมีเสียงที่ไพเราะเจ้าเย่เต้นได้อย่างแข็งแรงและอี้ฝานเธอพัฒนาขึ้นอย่างมากฉันเห็นมันและหวังว่าพวกคุณจะเห็นมันเหมือนกันสู้ๆบงบงเกิล คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าในชุดทั้งหมดฉันว่าชุดของเจ้าเย่ดูดีที่สุด อีกคอมเมนต์บอกว่าบางทีเราต้องการมุมกล้องแบบมืออาชีพเพื่อจะตัดสินได้อย่างถูกต้อง แต่การเต้นดูวุ่นวายมากและการแต่งทรงผมมันสามารถทำได้ดีกว่านี้ แล้วก็มีคนมาตอบว่าใช่มันเป็นเรื่องของมุมกล้องหากมองจากด้านหน้าเนี่ยมันดูเข้ากันมากกว่านี้ แล้วก็มีคนมาตอบอีกว่าบางคนเนี่ยเต้นผิดจังหวะฉันว่ามันทำให้ดูยุ่งเหมือนกัน คอมเมนต์ต่อไป center มีความสำคัญมากดูสิทีมดีขึ้นแค่ไหนตอนที่เจ้าเย่กับหลิวซีเหนียงเนี่ยอยู่ center อีกคอมเมนต์บอกว่าฉันรู้สึกว่าจางอี้ฝานเนี่ยพัฒนาขึ้นมาก แล้วก็มีคนมาตอบว่าตัวเธอเนี่ยสูงเกินไปเวลาอยู่ในกลุ่ม อีกคอมเมนต์มาตอบว่าใช่เพื่อนๆของเธอเนี่ยสูงประมาณ160กว่าๆแต่ว่าเธอเนี่ยสูงเกือบ180แล้วก็มีอีกคอมเมนต์มาบอกว่าเธอยังพัฒนาไม่พอ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเกาเธอเป็น center ที่เยี่ยมจริงๆการร้องและการแรปของเธอเนี่ยมันมหัศจรรย์พวกเธอมหัศจรรย์ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าหลังจากอ่านคอมเมนต์ฉันดูคลิปนี้หลายรอบมากอย่าว่ากันนะฉันว่าสำหรับการเดบิวต์ของพวกเธอมันน่าผิดหวังที่เห็นว่าการเต้นของพวกเธอเนี่ยมันไม่พร้อมเพรียงกันมากพอฉันหวังว่าพวกเขาจะพัฒนาต่อไปใช่เสียงร้องนั้นสำคัญแต่ต้องเต้นได้ดีด้วย แล้วก็มีคนมาตอบว่าอันที่จริงฉันคิดว่ามันเป็นเพียงมุมกล้องฉันดูจากมุมกล้องด้านหน้าเนี่ยมันดูพร้อมเพรียงกันมากขึ้น แล้วก็มีอีกคนมาคอมเมนต์บอกว่าการเดบิวต์ของพวกเธอเนี่ยค่อนข้างเร่งรีบในเวลาเดียวกันเนี่ยมันน่าแปลกใจที่อัลบั้มของพวกเธอเนี่ยมีถึง5เพลง คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าฉันภูมิใจในหลิวเซียนหนิงมากในที่สุดเธอก็ได้รับความสนใจอย่างที่เธอสมควรได้รับ อีกคอมเมนต์บอกว่าเพลงดีนะแต่ชุดของบางคนเนี่ยไม่เหมาะกับพวกเขาโชคดีบงบงเกิล คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าฉันภาคภูมิใจในสามสาวเนเน่อาจิงและเกาพวกเธอไม่มีการ lip sync ในการโชว์ คอมเมนต์ต่อไปพวกเขาสามารถปรับปรุงการเต้นให้เข้ากันได้เสียงของพวกเธอทรงพลังสุดท้ายนี้สาวๆสมควรได้รับชุดที่ดีกว่านี้ได้โปรด คอมเมนต์ต่อไปเธอทำได้ดีเนเน่ฉันภูมิใจในเธอและชอบโชว์ของเธอเสมอ คอมเมนต์ต่อไปพวกเธอร้องได้ดี แต่การเต้นค่อนข้างสับสน และชุดที่ใส่เนี่ยไม่เข้ากับพวกเธอ หวังว่าครั้งต่อไปพวกเธอจะเต้นได้พร้อมเพรียง สู้ๆ BONBON Girls 303 อีกคอมเมนต์บอกว่าฉันว่าชุดในรายการช่วง 2020 ดูดีกว่านี้ แล้วก็คอมเมนต์นี้บอกว่าฉันคิดว่าจางอี้ฝานทำได้ดีและเธอพัฒนาอย่างมาก คอมเมนต์ต่อไปพวกเธอเต้นได้ดูวุ่นวายมาก อีกคอมเมนต์บอกว่าชอบเสียงสูงของเนเน่และอาจิง บวกกับการเต้นของหลิวเซียนหนิง อีกคอมเมนต์บอกว่าเนเน่เกาและอาจิงเสียงร้องเข้ากันได้ดี พวกเขาทำให้เพลงนี้มีชีวิตขึ้นมา นี่คือ 3 คนที่ฉันชื่นชอบ คอมเมนต์ต่อไปการ lip sync ไม่อยู่ในพจนานุกรมของอาจิง แล้วก็มีคนมาตอบว่านั่นคือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงเป็นคนที่ฉันชื่นชอบ คอมเมนต์ต่อไปหลิวเซียนหนิงจัดการการเต้นได้อยู่หมัดเนี่ยแหละ main dance แล้วก็อีกคอมเมนต์บอกว่าเสียง high note ของเนเน่มีความเสถียรมาก คอมเมนต์ต่อไปอย่าว่าฉันนะ ฉันรักพวกเขาจริงๆ แต่พวกเขาต้องประสานงานให้มากขึ้นอีกหน่อย อีกคอมเมนต์บอกว่า oh my god หลิวเซียนหนิงคุณเหมาะที่จะเป็น main dance เช่นเดียวกับอากิระ คอมเมนต์ต่อไปเสียง high note ของเนเน่คือทุกสิ่งทุกอย่าง โอเค พอเท่านี้ก่อนนะ จริงๆแล้วยังมีอีกหลายคลิปแต่ว่าอันนี้ค่อนข้างยาวแล้ว มันจะมีคลิปจากในมุมมองด้านหน้า ซึ่งคอมเมนต์เนี่ยจะเป็นทางบวกมากกว่านี้ ไว้เดี๋ยวผมจะเอามาแปลให้ฟังละกันสำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ไปแล้วสวัสดีครับ